ผู้ต้องหาอยู่ในอาการมึนเมาก่อเหตุทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายเสียชีวิต
ดื่มสุราข่มขืนแม่บังเกิดเกล้าของตนเอง
ดื่มสุราจนเมามายขับรถจักรยานยนต์
ชนเสาไฟฟ้า
เสียชีวิต
การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่ปัญหาสังคมต่างๆ โดยเฉพาะความรุนแรง อาชญากรรม ความสูญเสียต่อสังคม ความสูญเสียในทรัพย์สิน การทำร้ายร่างกาย ไปจนกระทั่งการฆาตกรรม โดย แปดสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้ต้องขังที่ต้องโทษในคดีความผิดต่อชีวิตและร่างกาย ล้วนเกี่ยวข้องกับการดื่มสุราก่อนถูกจับกุม และจากการศึกษาความผิดของเด็กและเยาวชนในสถานพินิจ พบว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยอมรับว่าก่อคดีภายใน ห้า ชั่วโมง หลังดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ก่อให้เกิดเป็นคดีต่างๆได้มากมาย นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับผลกระทบอีกจำนวนมาก ที่มาจากคนดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยเฉพาะปัญหาในครอบครัว หรือความรุนแรงต่อเด็กและสตรี ถ้าหากคิดเป็นมูลค่าของความเสียหาย ก็ถือว่าเป็นจำนวนมาก รวมถึงการสูญเสียอีกหลายชีวิต ซึ่งคิดเป็นมูลค่าไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะมีมาตรการต่างๆออกมามากมาย แต่ก็ยังอาจจะไม่เพียงพอ โดยเฉพาะกับการสกัดกั้นนักดื่มหน้าใหม่ ที่เป็นกลุ่มเด็กและเยาวชน แผนงานสื่อศิลปวัฒนธรรม สร้างเสริมสุขภาพ สสส จึงได้ร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ทั้งสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข เครือข่ายองค์กรงดเหล้า สมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย สมาคมโฆษณาแห่งประเทศไทย มูลนิธิสื่อเพื่อเยาวชน และสถาบันการศึกษาต่างๆ มุ่งหวังให้เกิดการถ่ายทอดเรื่องราวประเด็นของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทั้งเรื่องกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การรู้เท่าทันกลยุทธ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การลดและสกัดการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวัยรุ่น หรือนักดื่มหน้าใหม่ในหัวข้อ อย่าปล่อยให้เหล้ามาลวงเรา ผ่านสื่อภาพยนตร์สั้นและภาพถ่าย เพื่อเผยแพร่และสื่อสารสู่สาธารณะในเชิงประเด็นได้แก่ สุราเป็นเหตุก่อมะเร็งได้ สุราเป็นเหตุให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้ สุราเป็นเหตุให้พิการและตายได้ สุราทำร้ายตนเอง ครอบครัว และสังคมได้ ซึ่งผลงานที่ได้รับรางวัลจะถูกนำไปถ่ายทอด และนำเสนอสู่สังคมในวงกว้าง เพื่อสร้างความเข้าใจ ความตระหนักรู้ถึงพิษภัยให้กับคนในสังคมทั้งหลาย โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน ไม่ให้หลงเข้าไปสู่วงจรนักดื่ม เราจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลงานในครั้งนี้จะเป็นแรงจูงใจที่มีประสิทธิภาพ เป็นส่วนสำคัญอันหนึ่งที่จะกระตุ้นให้คนที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เกิดความยั้งคิด และทำให้คนในสังคมหันมาให้ความสำคัญ เพื่อในวันข้างหน้า เรา ครอบครัวของเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อจากพิษภัยของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์